เล่นกับพระเอกคู่จิ้นพอถึงฉากหึงก็ขึ้นเร็วจนผิดสังเกตเลยค่ะ ล่าสุดนางเอกบัวนลินทิพย์สุดจะทน เมื่อพระเอกสุดที่รักพลวัตจับมืออดีตรักแรกอย่างสกุลกัญญาพักทำของขึ้นสุดขีด โดยจับได้ว่าทั้งคู่แอบมาแซบกันถึงคอนโดส่วนตัว งานนี้สาวบัวถืออำนาจเมียหลวงบุกสั่งสอนเรียกสติสามีหนุ่มพล และเมียน้อยให้รู้ผิดชอบชั่วดี ซีนนี้ขอบอกเลยว่าสาวบัวเล่นได้แซบถึงอารมณ์เหมือนจริงอะไรขนาดนั้น ดึง inner ความหึงหวงหนุ่มพลออกมาจนตัวสั่นไปหมด แถมที่ทุกคนห่วงว่าสาวบัว dialogue ยาวกว่าใครเจ้าตัวก็รัวได้ไหลลื่นไฟแลบ จนคู่ต้นเรื่องอย่างพลกับสกุลแทบไม่ต้องส่งอารมณ์ เพราะแค่เห็นหน้าอารมณ์บูก็มาเลย เป็นอีกฉากที่เดือดถึงหัวใจนางเอกมากๆ ห้ามพลาดในพราวมุกค่ะ
ตั้งใจมาด่าเลยอะพอเอาจริงนี่คืออารมณ์มาแล้วมือสั่นจริงเลยนะแล้วแบบแรงก็กระชากจริง <laughs> นี่แบบตัวแบบโยกเลยอะ
จริงครับผมโดนกระชากทีนี่โอ้ยเจ็บคอเลยตรงนี้เออแต่ได้ครับอารมณ์เขาเต็มมาก
เออค่ะ
เขามาเอง อืมก็ไม่ผิดไม่ผิดเขามาเองเราแค่แบบหวานไปเขาก็มาเองเขาก็ติดกับอะไรอย่างนี้ ซึ่งเราไม่ผิดตรีนุชเป็นคนที่น่าสงสารมากค่ะ เห็นเขาร้ายๆแต่จริงๆเราข้างในเขาแบบบอบบางค่ะ แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจเป็นเมียน้อย เราก็แค่เป็นรักแรกของชลันทรแล้วเราก็อยากได้คนที่เรารักคืน
มาลุ้นกันว่าผมเนี่ยตกลงจะไปเลือกฝั่งไหนกันแน่อะไรอย่างงี้ก็ต้องฝากติดตามตัวชลันทรด้วย
สำหรับฉากนี้นะคะ ถ้าใครได้ดูเนี่ยก็ต้องฝากเป็นกำลังใจให้เมียหลวงอย่างพวกเราด้วยนะคะ เพราะว่านอกจากมีเมียน้อยยังไม่พอนี่ยังหนีไปหาผัวน้อยอีกนะคะ ก็ต้องคอยติดตามนะคะในพราวมุกค่ะ